โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
หากพูดถึงกษัตริย์ของประเทศเมียนมาที่ชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดีหนึ่งในหลายพระองค์ต้องปรากฏชื่อของพระเจ้าบุเรงนองใช่ไหมล่ะครับจากสื่อต่างๆที่พูดถึงเรื่องราวของกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญพระองค์นี้ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมเรื่องผู้ชนะสิบทิศรวมถึงละครอีกมากมายวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ที่ว่ากันว่าเป็นอดีตที่ตั้งของพระราชวังของกษัตริย์ผู้เกรียงไกรพระองค์นี้กันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เมืองหงสาวดีนะฮะเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศเมียนมานั่นเองนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สำคัญมากๆเชื่อว่าคนไทยหลายคนนะครับน่าจะคุ้นชินกับกษัตริย์ที่ชื่อว่าบุเรงนองเออ
ครับ ครับ
พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญมากๆนะครับกับประเทศเมียนมาเนี่ยนะฮะและที่อยู่ข้างหลังเต้ยกับพี่ตูเนี่ยได้ยินว่าเป็นพระตำหนักหรือพระราชวังของบุเรงนองอันนี้ยังไงครับ
อันนี้จะเป็นท้องท้องพระโรงครับท้องพระโรง
อ๋อครับผม
เราอยู่ตำแหน่งของท้องพระโรง
ว้าว
ครับ
ต้องบอกว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยถือว่าสวยมาก
ครับ
นะฮะอยากให้พี่ตูนเนี่ยช่วยพูดถึงความสำคัญของที่นี่หน่อยแล้วกันครับ
ที่ท้องพระโรงเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาสร้างมาจากที่เดิมเขาเชื่อกันว่าตรงในอาณาเขตตรงนี้เป็นตำหนักของบุเรงนอง
อืม
โดยจะมีหลักฐานสร้างมาจากที่เดิมยังไงนะฮะหลังจากพระตำหนักของบุเรงนองเนี่ยถูกเผาพังพินาศไปหมดเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เสาแต่ละต้นที่เราเห็นเสาสีทองเนี่ยนะ
ครับ
เขาสร้างด้วยเสาปูน
อ๋อเหรอฮะ
เนาะเสาปูนเดิมที่จะเป็นเสาไม้สัก
อ่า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 
เราจะเห็นตอเสาเนี่ยฝังอยู่ใต้ดินเนาะที่ไฟไม่ไหม้มันเหลือตรงนั้นเอาตอเสาไม้สักออก
ครับ อืม
แล้วสร้างเสาปูนขึ้นมาแทน
อ้าวแล้วเตาอ่าเสาเก่าอะครับ
เสาเก่านะฮะเขาก็เก็บไว้โชว์อีกข้างในเดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
แล้วก็ตำหนักที่ชั้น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 เนี่ยสร้างขึ้นมาได้อย่างไรเขาจินตนาการสร้างขึ้นมาเองแต่ยังมีหลักฐานอยู่ว่า
ฮะ โอ้
เป็นชั้นยังไงอะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจากเท่าที่ดูมันเอ่อดูเหมือนว่าเขาก็มีเขาเรียกว่าชั้นเป็นเป็นเป็นคลาสของกษัตริย์ใช่ไหมฮะอ่าโอเค
ใช่ใช่ ใช่ ตรงนี้มีหลักฐานนะเดี๋ยวไปชมข้างใน
ได้เลยครับไป
ครับผม
พระเจ้าบุเรงนองเป็นผู้สร้างเมืองหงสาวดีให้เจริญรุ่งเรืองโดยพระองค์ได้สร้างพระราชวังบุเรงนองขึ้นในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้า เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองและใช้ออกว่าราชการครับ พระราชวังที่เคยสวยงามกลับถูกทิ้งร้างเพราะเมื่อถึงยุคสมัยของพระเจ้านันทบุเรงพระราชวังบุเรงนองก็ถูกทำลายด้วยฝีมือของพวกยักษ์ไข่กับตองอูในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง จึงทำให้พระราชวังแห่งนี้รกร้างลงเป็นเวลาร่วมสามศตวรรษกันเลยทีเดียวล่ะครับ ก่อนที่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการค้นพบเสาและกำแพงเดิมที่ถูกฝังอยู่ในดินทางรัฐบาลพม่าจึงได้ทำการขุดค้นและสร้างพระราชวังบุเรงนองขึ้นมาใหม่โดยในห้องโถงมีโมเดลของพระราชวังราชรถจำลองและบานประตูไม้สักขนาดใหญ่ของพระราชวังเก่ารวมถึงเสาไม้เดิมตั้งวางไว้ให้ชมอีกด้วยล่ะครับ
ท้องพระโรง
ท้องพระโรงครับ เป็นไงฮะใหญ่อลังการเนาะ
สูงครับพี่สูงใหญ่เลยฮะ
ตรงนี้เราเห็นนะฮะภาพเนาะ ตอนที่ถูกเผาไปนะฮะพังพินาศเสาไม้สักแต่ละต้นนะฮะเห็นไหมฮะเขาโชว์ให้เห็นเลยเปรียบเทียบให้เห็นเลย
ฮะ อ๋อนี่ โอ้ขออนุญาตนะฮะเดิน
ต้นใหญ่ขนาดนี้นะฮะ แล้วตรงในรูปนี้เนาะอยู่ใต้ดินครับที่ไฟไม่ไหม้
หูย
นะฮะตอเสาแต่ละต้นเขาเชื่อกันว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นท้องพระโรงเพราะว่าเห็นตอเสาที่โผล่ออกมาจากที่ดินเนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
เขาก็เลยมาสร้างเป็นท้องพระโรงที่นี่ นี่เป็นบานประตูทาไม้สักทางเข้าของพระราชวัง
อือหือก็มีการแกะสลักลวดลายนะฮะใช
นะครับ มีการแกะสลักลวดลายเราจะเห็นนะฮะอันนี้คล้ายๆเป็นแบบเหมือนเหมือน
่
เหมือนปราสาทหรือตำหนักนะฮะเราจะเห็นเป็นชั้นเห็นไหม
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
เนาะก็คือเขามาจะมักจะสร้างหลังคาเนี่ยสามห้าเจ็ดเก้า
อ่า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 อา อ่าครับ
เขาดูจากตรงนี้ก็คือออกแบบมาจินตนาการขึ้นมาเนาะ
ฮะ
ว่าตรงนี้ควรจะเป็นสามชั้น
อ
ห้าชั้นเจ็ดืชั้นแล้วแต่
ม ก็เลยกลายเป็นเอ่อชฎาเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ และเสาแต่ละต้นที่เราเห็นสีเหลืองเหลืองทองเนี่ยฮะเดิมทีก็คือจะเป็นทองคำทั้งหมดอดีตก่อนตามที่เขาบันทึกไว้
ฮะ อืม ครับ
แต่ทุกวันที่เขาบูรณะขึ้นใหม่ก็คือถ้าทองจะมาติดเยอะขนาดนี้ก็คือคงคงจะไม่ไหวนะ
อ่าที่เมียนมาเนี่ยก็มีกษัตริย์หลายองค์แต่ผมสนใจในเรื่องของพระเจ้าบุเรงนองเพราะว่า
ครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านมีความสำคัญอย่างไรกับคนประเทศเมียนมาครับ
ปุเรงนองนะครับเป็น
อืม
พูดถึงก็คือเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พม่าเนี่ยมีอาณาจักรสามอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม ครับ
อาณาจักรที่หนึ่งก็คือพระเจ้าอนรธา
อืม
รุ่งเรืองด้วยศาสนา
ฮะ
พระเจ้าปุเรงนอง
ครับ
นะครับอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดรบที่ไหนก็ชนะขึ้นชื่อว่าผู้ชนะไทยจะเรียกว่าผู้ชนะสิบทิศ
ฮะ ครับ อ
เนาะแล้วก็คือ
ืม
อาณาจักรครั้งที่สามเป็นพระเจ้าอลองพญา
อืม
กล้าหาญ นะฮะ
ครับ
ก็ยิ่งใหญ่เช่นกัน
อ๋
เนาะสามอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อ นี่คือยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับผมก็เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเขาจะมี
อืม ครับ
ให้เราชมนะครับสามกษัตริย์
อ๋อนี่ไง Three History Kings เนี่ยนะฮะ King อนันวรธา
อนรธา
อนอรธา
นะสามกษัตริย์ก็คือจะมีรูปปั้นเนี่ยที่
อ๋ออนอ W อ่านติดตรงนู้นไปเลยโอเค
เปรียบเทียบไว้เนาะ
อนอรธา
อนรธานะฮะกษัตริย์เมื่อศตวรรษสิบเอ็ดก็คือพระเจ้าอนรธาอยู่ที่ พุกาม เราจะเห็นนะครับจะถืออะไรนะถาดไว้ก็คือตำราก็เป็นพระไตรปิฎกอัญเชิญพระไตรปิฎก
อืม ครับ อืม
มาแล้วก็ให้คนพม่าทั้งประเทศนับถือศาสนาพุทธยุคสมัยของท่านก็คือืรุ่งเรืองด้วย
อ ม ศาสนา
ศาสนา
ครับ
พระเจ้าปุเรงนองฮะกอดอกวะ
อ่ามีดาบอยู่ข้างๆอ่า
เนาะ มีดาบข้างๆเกรงขามครับเนาะ
ครับ
ยิ่งใหญ่รบที่ไหนก็ชนะแต่มีความเมตตาความยุติธรรม
ครับ อืม
สูงนะฮะ
ฮะ
ส่วนนี้เป็นพระเจ้าอลองพญา
ดู diplomacy แล้ว
ถือดาบไว้ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ผมไม่ผมไม่รู้จริงๆกระแสดาบอะครับ
เป็นกระแสดาบครับกระแสดาบ คล้ายๆเหมือนดาบพูดง่ายๆปัจจุบันก็มีดสั้นนี่แหละฮะ
อ๋อครับ
เหมือนพระอินทร์ก็จะถือดาบไว้เขาเรียกกระแสดาบ
อ๋อฮะครับ
นะฮะเป็นเป็นเป็นดาบเป็นมีดนะฮะ
อ๋อ
ก็คือท่านเนี่ยรบเพื่อชนะกล้าหาญ
ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นภาพภาพหนึ่งแล้วในภาพภาพนี้เนี่ยนะฮะเหมือนจะเป็นโดรนป่ะเหมือนเป็น
ใช่ใช่ครับบัลลังก์ครับ
นะฮะบัลลังก์นะเออ
อันนี้จะเป็นบัลลังก์ของที่พระราชวังมันเดเล
ครับ
กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่านะฮะก็สิ้นสุดที่มันเดเลเรียกพระราชวังมันเดเลหรือพระราชวังบุเรงนองเขาสร้างทรงแบบเหมือนกันพระตำหนักของที่มันเดเลนะฮะจะมีท้องพระโรง
อืม
แล้วมาข้างหลังก็จะเป็นตำหนักห้องบรรทมอะไรต่างๆอยู่ข้างหลังเต็มแล้วมีหอคอย
เห็นเลยนะ
ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นของแท้เหลือแค่บัลลังก์เดียวตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์
ดูยิ่งใหญ่ ครับ อ๋อโอเค
นะครับเป็นไม้สักทั้งหมดเขาเรียกว่าบัลลังก์สิงห์กษัตริย์พม่านะฮะบัลลังก์มีอยู่แปดบัลลังก์บัลลังก์สิงห์บัลลังก์ช้างบัลลังก์หงส์บัลลังก์หอยบัลลังก์กวาง
ครับ ฮะ ฮะ
ซึ่งแตกต่างกันไป
อ๋อเหรอแล้วอย่างบัลลังก์เนี้ยครับ
ถ้าบัลลังก์สิงห์เนี่ยก็คือสิงห์ที่ท้องพระโรงเพื่อจะแบบพบปะเจอคนที่เข้ามานะฮะเข้าเฝ้าท่าน
อ๋อสิงห์ แต่ละบัลลังก์ก็ใช้หน้าที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันบัลลังก์ผึ้งก็คือจะอยู่ที่ห้องบรรทม
อ๋อ อ๋อฮะ
บัลลังก์ช้างเพื่อจะตัดสินคดีอะไรต่างๆบัลลังก์หงส์อะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นที่ทำบุญกุศลพูดง่ายๆเหมือนในบ้านเรา
ว้าวโอเค
เก้าอี้ที่นั่งในห้องนอนห้องรับแขกมันก็แตกต่างกันไปประมาณนี้นะครับ
อืมครับ นี่ดูก็ไม่ใช่เก้าอี้ที่เล็กเลยนะเก้าอี้นี่คือใหญ่ขนาด
ครับเดี๋ยวเราไป เราไปชมจำลองของนะไอ้บัลลังก์สิงห์ของปุเรงนองกันดีกว่าครับ
ได้เลยครับไปเข้าข้างในกันดีกว่า เมื่อสักครู่นะครับเราไปที่พระราชตำหนักห้องพระรง
ครับท้องพระโรงครับ
ใช่ไหมครับท้องพระโรงนะคะขออภัยและตรงนี้นะฮะอันนี้คือบัลลังก์อะไรครับพี่
ครับ นี่เป็นบัลลังก์ผึ้งครับ
บัลลังก์ผึ้ง
ที่บัลลังก์นะฮะเราจะเห็นใต้บัลลังก์จะเป็นรูปสิงห์แต่ในใต้บัลลังก์เนี่ยจะเป็นรูปผึ้ง
ฮะ ครับ แล้วหน้า
เขาเรียกว่าบัลลังก์ผึ้ง
แล้วแล้วแล้วหน้าที่ของห้องนี้ของบัลลังก์นี้คืออะไรฮะ
เป็นห้องบรรทมครับ
บรรทมเหรออ๋อห้องนอนอ๋อ
ห้องบรรทมก็คือห้องนอน ก่อนนอนนะครับเรงนอนก็คือจะนั่งบนบัลลังก์นี้
ครับ
แล้วก็จะไหว้พระธาตุมุเตา
ซึ่งอยู่ตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามครับ
ฮะอ่า
เพราะว่าพระตำหนักของเปรงนองเนี่ยนะฮะจะอยู่ทางทิศใต้ของ พระธาตุมูเต่า
ว้าว
จะสร้างไว้ตรงเลยนะครับ
อ๋อก็เป็นทางทิศเหนือของเขาของท่านอ๋อก็เลยเป็นมงคลก็โอเค
ตรงห้องนอน ใช่ครับใช่ครับ
make sense
ครับผม
แล้วทำไมพระธาตุมุเตาถึงมีความสำคัญกับพระเจ้าบุเรงนองขนาดนั้นนะครับ
ที่มาที่ไปนะฮะ
ฮะ
บุเรงนองเนี่ยก่อนที่จะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์นะครับสืบมาจากที่ สมัยของพระเจ้าตะเปงชวยตี้
อ่าครับ
ซึ่งเป็นตะเปงชวยตี้นะฮะบุเรงนองจะเป็นพี่เขยของกษัตริย์
พี่เขย อ่า
ที่มาที่ไปเริ่มมาเชื่อมโยงกับเมืองตองอูเพราะพระธาตุมุเตาเนี่ยนะฮะเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดของประเทศพม่าก่อนขึ้นครองราชย์ต้องมาทำพิธี
ค่ะ ฮะ
ที่พระธาตุมุเตาเพราะพระธาตุมุเตานี่เป็นเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในห้าของประเทศพม่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดโดยเฉพาะพระเจ้าตะเปงชวยตี้ก่อนขึ้นครองราชย์ก็ต้องมาทำพิธีเจาะรูหูที่
ครับ อื ม ครับ
ที่นี่ครับ
อ๋อที่ฝั่งเพชร
ที่ผังเพชร
อ่า
ส่วนประวัติรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเราไปที่พระธาตุมุเตา
ได้เลยครับไป
ต่อนะครับ
ไหว้พระเสริมดวงชะตาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศเมียนมา ขอพรกษีเทพทันใจองค์ดั้งเดิมที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงเจ้าแม่นันครายตำนานนางพญาควายที่เจดีย์หินตะกองโอกาสสุดพิเศษนมัสการพระอาจารย์องซานสยาดอหนึ่งในผู้นำทางศาสนาสูงสุดของชาวพม่าเต็มอิ่มกับอาหารแสนอร่อยและพักผ่อนแบบ exclusive ตลอดการเดินทางออกเดินทางวันที่ เจ็ดถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก จำนวน สี่ วัน สาม คืน ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการจาก สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จำนวนจำกัดเพียง สามสิบ ท่าน โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับชาวพม่าก็ให้ความสำคัญมากๆแต่ชาวไทยไม่ค่อยรู้จัก
บูชาหรือถวายสักการะให้แก่เจ้าแม่นางคราย